ไม่ได้กิน สวัสดีครับ อ่า
ว้ายสวัสดีครับ กาฟิววันนี้มาดูพ่อมาพี่สาว มาไม่ได้แดงเนาะ เนี่ยนี่เนาะ
วันนี้พามากินในปลาแซลมอน
ยกเอามาข้างนอกเด้ออู้คือขัดกับผัก
เอาให้แม่เรากินหนู
เครื่องเคียง
อืม
อืม อืม
นั่งก่อนลูก
เอ้า แหม
เก็บอีกลูก คืนหมดลูกคืนหมดค่อย นี่ไงเออนั่น
อืมเยี่ยมมาก
เปลี่ยนอาหารมั่ง
เนี่ยมาของ มันเป็นของบ้องตัวจะว่าตัวนี้จะว่าเนี่ยบุรีไปเลย
อืม
ตัวนี้ตัวดีครับ ขึ้นมา
นี่เหรอ เอาอีกหรือเปล่าย่า
เอายาอ่ะ อ่ะนี่ยา ย่าไม่กล้ากินปลาแซลมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้อยู่
กลัวข้าว เวลาปลาตวงข้าวคนนี้ยังกินเฉย
เอาเนี่ย
อืม
วีครับ
เอา โปกหน้าให้ยาก่อน
วางไว้ตรงนี้ลูกมันเสร็จแล้ววางไว้
อ่า อ่าให้ยายแดงไม่ข้าวแน่นอน สูตรเนี้ย
วางไว้ลูกวางไว้ วางไว้ตรงนี้วางไว้ก่อนเลย
แซ่บเลย ผู้ว่าก็แซ่บเนาะ รสดี
แม่ขอมาแม่ขอ
ข้าวไม่น้ำข้าว
แม่ขอแม่ขอ
ของไม่สุด ข้าว
แม่ขอแม่ขอ อืม
เนี่ยมันข้าวเลยคือข้าวซอยเขาแบบ ซีมเนาะเจียมเนาะ
อืม
มันเหมือนเดียวกัน เอาอีกป่ะนี่
พอแล้ว
ยืนขึ้น เดี๋ยวมาใส่น้ำ เนี่ยซอย ซีฟู้ด
เดี๋ยวจะจิ้มให้
โอ้ยกินเบิร์ดเนียนผู้ไทยก็จะได้กินหน่อมเดียวเนาะ
เอากินกันกินตัวเนาะ
เอาลูกเอา
พอยังมีสลัดอยู่เลย
เอา
นี่ไหมอันนี้น่าจะดีกัน ซอสพริกเนี่ย ที่เขา โอ้ย
มักเพลงนี่หลายบ่ลูก เธอลงมาเธอลงมาอ่ะเต้นสิ ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง
เป็น ช็อกโกแลต แม่น้องมันคานอะไร